สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคน ขอกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ปากเซ่ครับ บ่ได้ลงคลิปมือหนึ่งเนาะมือหนึ่งบอกว่า ตอนนี้อยู่โรงแรมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันออกพรรษาเนาะ ก็สิเป็นงาน งานบุญ เป็นงานบุญอยู่ลาวนะพี่น้อง เป็น บุญออกพรรษาแล้วก็ลอยกระทงเนาะ มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิแข่งเรืออยู่ปากเซครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแลงนี่ครับสิพาไปเบิ่งประเพณีลอยกระทงออกพรรษาของลาวเนาะ ปกติบ้านเฮาสิลอย วันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าของลาวนี่เพิ่นสิลอยออกพรรษาครับ เดี๋ยวไปสิเก็บบรรยากาศในเบิ่งความวุ่นวายครับพี่น้องแบบ อู้สุดยอดเลย ตอนนี้ ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งครับสี่โมงแลงนะครับ คนกำลังกำลังเข้าเมืองมานะครับ ผู้ใดก็อยากเข้ามาเที่ยวเนาะ มันก็สิมีให้ลอยกระทงแล้วก็เป็นงานคล้ายๆงานกาชาดนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งแบบว่าคนคนหลายอีหลีครับ แบบคนหลายแฮงนะ เพราะว่ามื้อปกติก็บ่เห็นหลายปานนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาแลงเราสิเราสิพ้อไผแหน่ สิพ้อ บ่าวเผิงบ่นะครับ สิพ้อ คำศรีบ่นะครับ เดี๋ยวถามเบิ่งครับสิพ้อบ่าวสุกบ่เนาะ เดี๋ยวเราสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าตอนเนี้ยรถติดแฮงหลายแฮงครับ พาอ้ายมาเช็คอินอยู่โรงแรมสุบินนะครับ สุบินโฮเทลอะครับ อยู่ อ่าใกล้ๆอ่าสะพานใหม่ข้ามของไปท่าหินเนาะ ฮ้อนอีหลีพี่น้อง ตอน ปะเดี๋ยวผมไปเช็คอินโรงแรมกันครับ อีกโรงแรมหนึ่งเนาะพักคนละหม้อง อ่าพี่น้อง
อืม
เอาสองจานเลยเอาเลยเอาเลย
ดูเลย
นี่บาวซิดมีตื้อแฟนซิป
สบายดีเนาะ
แฟนซิปครับพี่น้อง
สองพันสี่
สองนาที
ปีหน้าเนาะสิเป็นตัวแทนประเทศลาวปีนี้บ่ได้เป็น
โอเคกินกินกินเดี๋ยวมันแรงไปลอยกระทง
ไปหาลอยกระทงหาผู้สาวแถวนั้นนะ
เออ
อืม ถ้าหาไม่ได้แล้วก็ไปปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดได้แน่นอนปิ้งเป็ด
จะไปปิ้งเป็ดอีก
เออ
หมดจองร้านก็ไม่ได้จับมือเขาเดียว
ฮะ ปิ้งเป็ดเลยดีกว่า
นะ ไปกินก่อน
ต้องเสียเวลา
พี่น้องมาเซาเอามอไซค์ครับเพราะว่ามันขี่ลงแคมของว่าได้พี่น้อง เฮาสิพาอ้ายขี่ไป ร้านปิ้งแบ่นะครับ ร้านปิ้งแบ่ร้านได้แซ่บ
ร้านปิ้งแบ้ ส่วนหลายเพิ่นสิเขาสิไปมากินอยู่ทางหลักสาม
ขึ้นไปทางปากซองบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
ร้านอิหยังวะ
เขาปิดบ่ เขาปิดแล้วบ่ป่านนี้
โอ้บ่ปิดยามมื้อแลงบ่ปิดเพราะว่าเรา
ชื่อร้านหยัง
โอ้จะมันคือร้านอิหยังโอ้ข้อยก็จื่อบ่ได้แต่ก่อน
บ่ ถ้าขึ้นไปซื้อนี่แม่นบ่
แม่นอิหยังวะเขาทางอันโรงเรียนมจทางนั้นที่ไปทาง
ทางมาจอนเหรอ
แม่นแม่นเดี๋ยวจะไปฮอดแถวประมาณ
เลยเลยเลยทางแยกโรงเรียนชนเผ่าไปแล้วบ่
แถวแถวโรงเรียนชนเผ่าเดี๋ยวนะ
บ่
จะไปจะถามเขาก็ได้แถวนั้น
อ่าอ่าโอเคโอเค
เพราะว่าแต่ก่อนข้อยก็จื่อบ่ได้เขาเจ้าก็ไปกินได้ดีดีว่าร้านปิ้งแบ้
โอเคโดยโดยโดย นี่เขาเซารถมอไซค์ครับพี่น้องเวฟไอ เดี๋ยวสิพาไอเราไปแว่นนะครับ ใส่รถง่ายว่าได้เลยพี่น้องเพราะว่ามัน ไอ้นี่เนาะมันรถติดนะครับ อันนี้เพิ่นเซาอยู่โรงแรมเนี่ยครับพี่น้องบาร์มันอยู่เทิงๆโรงแรมสุบินนะครับสุบินโฮเทลนะครับ โรงแรมนี่ผมก็เคยมาเซาดูอยู่ครับให้แขกเนาะสะอาดสะอ้านดีป้าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งงานส่งเฮือครับ ก่อนอื่นก็ไปกินปิ้งแบก่อนครับพี่น้องให้ตำรวจเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เขาแล้วก็ลัดรถบ่ให้เข้าไปทางในนะครับโซนในเขาจะบ่ให้รถเข้าไปแล่นนะครับคนย่างได้อย่างเดียวย่างคือสิแม่นพูดห้ากิโลพู้นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่ากลิ่นเหมือนปิ้งวัวเลยอ่ะพี่
อืม เออมึงต้องออกจาก comfort zone
ให้ผมออกแล้วผมเคยเจอแล้ว
รอ
โอ้
แต่ว่ามันน่ากินดีนะพี่ปิ้งแบ่เอาลองพี่เอากินกินกิน
ว่านิวรณ์มันหั้นว่าไปซื้อ
คือมาสามวันเนี่ยมันเป็นสามวันที่โคตรคุ้มมากเลยอะ
อ้าย อ้ายเพิ่นลอง
เจลเพียเจลเพียทำไมมันดำจังอ่ะ
เอาน้ำร้อนก่อนน้ำร้อนก่อนน้ำร้อนก่อน
แค่นี้แหละเจียวพี่เจียวสด
เออ
กินกินกิน
เป็นไง
เราเราจะลองกินแบบนี้สดๆกับแบบนี้
ไม่เลวร้าย
ได้
ได้ได้
ได้อยู่
เหมือนวัว
คล้ายๆกัน
เออมันถ้าเปรียบเทียบกินแกะแกะยังมีกลิ่นกว่านี้
ใช่แกะมันจะสาบกว่านี้
แต่พี่ก็ชอบกินนะแกะ
ผมไม่ชอบอ่ะมันกลิ่นมัน
เฮ้ยอันนี้นุ่มอ่ะ
แกะแกะนี่กินมันแห้ง
เฮ้ย
เอาเลย
อืม
เดี๋ยวผมกินเดี๋ยวผมกินด้วย
ลองลองจิ้มเบิ่ง จิ้ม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 เบิ่งลอง
อันนี้ก็ได้ว่ะมันมันเหมือนไอ้ของพวกวัววัวอะไรเนี่ยเย่กูผ่านมันไปได้แล้ว
หมดจานไหม
เฮ้ยไม่กินลองอร่อย
เออ ผมลองอยู่แล้ว
อืมอร่อย
โอเคเนาะ
อืม
เอาสองจานเลย เอาเลย เอาเลย
ดูเลย
นี่บาวซิดมีเตอร์แฟนซิป
สบายดีเนาะ
แฟนซิปครับพี่น้อง
สองพันสี่
<laughs> สองนาที
ปีหน้าเนาะสิเป็นตัวแทนประเทศลาวปีนี้บ่ได้เป็น
โอเค กินกินกิน เดี๋ยวมันแรงไปลอยกระทง
ไปหาลอยกระทงหาผู้สาวแถวนั้นนะ
เออ
อืมถ้าหาไม่ได้แล้วก็ไปปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดได้แน่นอนปิ้งเป็ด
จะไปปิ้งเป็ดอีก
เออ
หมดสองร้านก็ไม่ได้จับมือเขา
เออ
ฮะปิ้งเป็ดเลยดีกว่า
ฮะ ไปกินก่อน
ต้องเสียเวลานั่นเอง
ตัดภาพมาอีกเพียงพี่น้องเขาจะไปย่างแคมของ แบบรถติดแฮงครับพี่น้อง งานประจำปี ไปพี่ เดิน
นักเรียน
เด็กนักเรียนเยอะเลยพี่น้อง
เขาแต่งตัวเรียบร้อยชิบหายแล้ววันเก่า
เขามางานพิธีการมันก็ต้องสวยเป็นธรรมดา
ดูดีนะแว่นดีๆอ่ะแบบนี้
มันชื่ออะไรอ่ะ มันชื่ออะไรล่ะ สมาคมจีนแขวงจำปาสัก อ๋อ <laughs>
เป็นตึกอะไรอ่ะ
เออเขาแต่งตัวสวยกันมากเลย น่ารักมาก พาพากันสิย่างไปร้านกินดื่มข้าง ข้างข้างแคมของพี่น้องหม้อง คอเบียร์ ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คนแบบย่างไกลแรงอีหลี ย่างซอยนี้มั้งบ่แน่ใจ ซอยนี้ครับ อันนั้น อันนั้นศาลหลักเมืองบ่ อู้แบบคนอย่างเยอะอะ ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนครับพี่ แบบว่าเราก็เคยมาแบบ ปีแรกอะ ทุกคนต้องได้ย่างครับ เพราะว่าเขาปิดรถบ่ให้เข้า บ่ให้เข้าไปแล่นเส้นเลียบโขงนะครับ พี่น้องเรามาพ้อขบวนแห่ ขบวนแห่อีก นึกว่าเขาเจ้าแล้วล่ะเนาะ <laughs> เด็กน้อยฟ้อนพี่น้อง อู้เขาเจ้าแห่ไปวัดหลวงพู้นครับ อุ๊ย เขาแห่มาจากโน้นเปล่า อาคอเบียร์ลงไปฝั่งโน้นอะ ไป
ก็
บุญออกพรรษาเขาเจ้า
ก็คนโตคนเล็กก็ต้องแห่หมดเลยเดี๋ยวพนักงานข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็มีทั้งห้างบริษัทอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
พระเพออะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่
อาจจะเพลงเพลงของก่อน เอาฟอนเด้อฟอนเด้อจะหน่อยเสียงเพลงมาเด้อ
บ๊ายบาย โอ้คนเยอะมาก อ๋อ จะเป็นกลุ่มบ้านอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนเป็นเด็กนักเรียน แบบว่ามีมีเบิร์ดนะครับพี่น้อง เป็นคุ้มบ้านในนครปากเซ่เหรอมั้งครับ พาดคน เฮาเบิ่งเฮือคล้ายๆเฮือไฟบ้านเฮาเลยพี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นแบบ หลอด แอล อี ดี นะครับ มันบ่ได้เป็นเป็นไฟคือบ้านเฮานะ เป็นงานประเพณีประจำปีของ นครหลวงปากเซ่นะครับ
อ่า อ๋อ เอออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฮอนพญานาคเฮาสูงแง อ่า อาจกาบ่ถือกามีสายกาเคเบิลหรือว่าสายไฟเนาะ อ่าจอดกันในหนึ่งกาบ่เป็นหยังสามารถอ่าควบคุมได้อ้าวขอบใจขอบใจเด้อ
โรงเรียนมัธยมปากเซ <laughs> ยามได้สิฮอดนี่
ปีหน้าแน่ ส สี่ตุกห้าพันกีบ สี่ตุกเศร้าห้าพันกีบ ไอ้ไอ้อึ้งมันบอกราคาที่หายใส่บ่ได้ แต่ว่าตอนนี้น้องให้ไอแล้ว ซื้อเซอร์ในเดสนึงก็ได้ดีใจไปหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผู้ดีสี่คน ผู้ดีสี่คน แม่ อ่า อย่าไปทอดกระทงแห้งแล้วเด็กแม่คนก่อนเนาะเอาไปเลยสี่ตุกห้าพันกีบ สี่ตุกห้าพันกีบผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเอาไปแล้ว
เฮาสิไปเบิ่งเขาลอยกระทงครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสามสิบห้าครับ แต่ว่าคนก็ยังหลายๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ เบาแน่ล่ะครับพี่น้อง ป๊าดคน เออป่าปง อ้ายแล้ว อ้ายแล้วได้หมู่ ได้หมู่เที่ยวแล้วครับ ป๊าด แบบหลายแห้งครับคน คนลาวเขาเจ้ามักปาลูกโป่งครับ เขาเจ้าเอิ้นปาโป่งเป้าครับ มันมียาวตลอดฝั่งโขงเลยครับ ปลาโป่งเป้านี่ก็คือแบบ แบบ ขายดีครับ แบบ ผู้ใดเด็กน้อยก็อยากปานะครับพี่น้อง มีฮอดฆ้องคอเป็ดนะที่แรกๆที่ผมมานะ แบบ อันนั้นก็จะเป็นยางขึ้น นางขึ้นแคมโขงนะครับพี่น้อง แบบเป็น เป็นสันครับ ป๊าดขยะ มื้อเช้าก็หายเบิดแล้วครับ เขาเจ้าทำความสะอาด แต่ว่าเขาเจ้าหั่น บ่มีหม้องถิ้มเนาะ บ่มีถังขยะอะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าแบบผมว่า ยิ่งใหญ่แรงของขายแบบหลายคัก เดี๋ยวไว้พ้อกันมื้อเช้าพี่น้อง สำหรับคืนนี้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนครับ มันดึกแล้ว เจ็บคิงครับ ย่าง ลงน้ำตกย่างขึ้นน้ำตก ปวดขา เบิ่งพี่น้อง คนว่าสิอันนี้แล้วเนาะใครอยากให้เบิ่งอ่ะ การซัดโป่งเป้าอะครับร้านค้านะพี่น้อง มันตั้งแต่นี่ฮอดประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะพี่น้อง มันยาวแฮงนะ เบิ่งพุ่นนะครับ สัตว์ลูกโป่งนะครับ เขาเจ้าก็แบบว่าน่าจะได้กำไรแหละ เขาเจ้าจึงมาเปิดแบบ ของรางวัลก็จะเป็นพวกตุ๊กตาคือบ้านเฮาแหละบ่มันก็หลายโพดพี่น้อง มันหลายแฮงนะ มันบ่แม่นหลายธรรมดาพู้นพู้นตัดมาฮอดตอนเช้าเนาะพี่น้อง สิบ <coughs> ตอนนี้อยู่วงเวียนปาโลมาตลาดดาวเรืองนะครับ เมื่อคืนนี่ก็กลับประมาณห้าทุ่มครับพี่น้อง คนหลาย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งก้อนเมฆครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิถีประเพณีนะครับ ของคนลาวนะครับ บุญช่วงเฮือบุญออกพรรษาเพิ่นนะครับ การแห่นะครับ การแห่ไอ้เฮือไฟเพิ่นนะครับภาคกลางคืนเนาะภาคกลางเว็นนี่มื้อนี้มื้อเช้าวันที่สิบแปดนี่ก็สิเป็นช่วงเฮือพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งคลิปหน้าเนาะ ผมก็สิเมียผมก็สิกลับเมืองอุบลประมาณ นี่นะครับเก้าโมงสิบโมงอะตอนนี้ก็หกโมงเนาะ ผมรู้สึกว่าผมตื่นเช้าแฮงเลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาด้วยบรรยากาศไอ้ฝนสิตกห้ำเนาะฝนสิตกห้ำบนช่วงเฮือนะครับ เดี๋ยวเราสิไปถ่ายเบิ่งอยู่สะพานข้ามไปท่าหินเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับ ThorUbon KhonBanKhame ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง